สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ ผลประมูลพันธบัตรสหรัฐอายุ ห้า ปี สี่หมื่นสามพัน ล้านเหรียญ Demand Firm ยิวประมูลต่ำกว่ายิวตลาดเล็กน้อย Bid to Cover Ratio สองจุดสี่แปด เท่าครั้งก่อน Market Response สวิงกลับจาก two year auction เมื่อวันก่อน บ่งชี้ค่ะว่าตลาดบอนด์น่าจะพบจุดดุลยภาพใหม่แล้ว โดยคืนนี้มีประมูลตัว เจ็ด ปี สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ ให้ตีความกันต่อ Fed Watch ทู สะท้อนโอกาสคงและขึ้นในเดือนพฤษภาคมค่อนข้างใกล้เคียงกัน ส่วนข่าวสอบสวน ห้า ธนาคารฝรั่งเศส ข้อหาฟอกเงินโกงภาษี ตอกย้ำอาการกร่อยในความพยายามปล่อยมุกแป๊กของพลพรรคหมี โดยราคาหุ้น สอง แบงก์ใหญ่ที่ติดโผได้แก่ ซ็อกเจน ลบแค่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี เอ็น พี Paribas บวกสวนเบาๆ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นักกลยุทธ์ KTAM ยืนยันอีกทีค่ะ จบนะ วิกฤตการเงินโลกฉบับอนุบาล ดัชนีความกลัว วิกซ์ confirm ปิดต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งแรกใน สาม สัปดาห์ ยิวพันธบัตรสหรัฐ สอง ปี ล่องใต้ไปเที่ยวต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แค่ week เดียวค่ะ ก็เลี้ยวกลับขึ้นมา เช้านี้ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นอาลีบาบาพุ่งทะยานตั้งแต่ตลาดอเมริกายันฮ่องกง รับข่าวประกาศแยก หก ธุรกิจ เปิดทางระดมทุนในอนาคต ประสาน story คุณแจ็คหม่าเหยียบแผ่นดินใหญ่ครั้งแรกตั้งแต่ในประเทศตัวเองยาว เพราะเหยียบตาปาพรรคคอมมิวนิสต์ กระชาก sentiment ปลุก Animal Spirits ของเหล่านักลงทุนทีมจีนให้พลุ่งพล่านค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งทะลุ เจ็ดสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรล วิวล่าสุดของนักกลยุทธ์ KTAM ได้ถ่ายทอดและอธิบายไว้อย่างละเอียดในไลฟ์รายการ Trader เค พี Talk ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สรุปเป็นธีม เอ็ม ซี ซี วี จี เอ Make Communities China and Vietnam Great Again เชิญคลิกฟังย้อนหลังได้ตามอัธยาศัยนะคะ และ Buying List รายการช้อปปิ้งตอนนี้ขยายจาก สอง ตัวท็อป เค ที Energy เค ที China มารวม เค ที Mining และ เค ที เวียดนามเข้าไปด้วยค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหกจุดเก้าหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย รวมถึงตลาดหุ้นยุโรป จากความคลายกังวลผลกระทบของวิกฤตธนาคารในสหรัฐที่ลดลง ส่งผลบวกต่อ sentiment กลุ่มธนาคาร ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาหนุนดัชนี ขณะเดียวกันค่ะยังมีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น รวมถึงหุ้นใหญ่ที่พักตัวไปก่อนหน้านี้ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในทิศทางแข็งค่าสอดคล้องกับเงินสกุลอื่นๆในภูมิภาค เนื่องจากตลาดลดความกังวลที่มีต่อวิกฤตสถาบันการเงินในสหรัฐและยุโรปลง จึงทำให้นักลงทุนเริ่มมีการขายดอลลาร์ออกมา ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับระบบการเงินของสหรัฐ อย่างไรก็ดีค่ะ นิกเกอิปิดบวกเพียงเล็กน้อย เนื่องจากเงินเยนแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบแปดจุดสองห้า จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบเล็กน้อยค่ะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันสองร้อยสี่สิบห้าจุดสามแปด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ ขณะที่นักลงทุนจับตาแนวทางการคุมเข้มกฎระเบียบในภาคธนาคารของสหรัฐ หลังการล้มละลายของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์แบงก์ โดยดาวโจนส์ปิดไปที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดสองห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดศูนย์แปด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อยในวันอังคารค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับวิกฤตธนาคาร หลังจากการล่มสลายของธนาคารเครดิตสวิสและธนาคารสองแห่งของสหรัฐ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันแปดสิบแปดจุดสามสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สอง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดสองห้า จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินปอนด์แข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ หลังจากผู้ว่าการ บี โอ อี ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าระบบธนาคารของอังกฤษไม่ได้รับผลกระทบจากการล่มสลายของ เอส วี บี และ Credit Suisse ขณะที่ดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าลงจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาด ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดยังคงได้รับแรงหนุนจากข่าวอิรักระงับการส่งออกน้ำมันบางส่วนจากเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถาน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอิรัก โดยข่าวดังกล่าวค่ะทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าตลาดน้ำมันโลกจะเผชิญภาวะอุปทานตึงตัว ส่วนฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบแปดดอลลาร์หกสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นทะลุระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ในวันอังคารค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ และจากการที่นักลงทุนช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากสัญญาณทองคำร่วงลงติดต่อกัน สอง วันทำการก่อนหน้านี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สองเดือนเมษายน บวก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ